คุณพ่อต้องไว้หนวดแล้วลูกสาวคุณพ่อไว้หนวดไม่ค่อยขึ้นนะหมายถึงว่า ไว้ก็ไม่ค่อยขึ้นไหมเธอขึ้นไหมหนวด
ขึ้นนะ
ขึ้นหรอฉันไม่เห็นเคย ว่าดีไม่เคยเห็นโอป้ามีหนวดเลยหมายถึงว่าขึ้นเป็นแบบตอตอ
พอตอนมีหนวดแล้วไปหอมเธอเธอก็งื้ยงื้ยไม่ชอบอย่างเงี้ย
พระเอกคลั่งรักตอนไหนตอนนี้คลั่งแล้วนะ คุณแม่สวยขึ้นมากเพราะว่าอวบขึ้นค่ะ ทำกิฟไป4 รอบไม่ติดแล้วเหนื่อยใช่ไม่ได้ทำ9 รอบคุณกิฟ ไม่เคยเห็นมีหนวดเพราะว่าถ้าไว้แล้วมันไม่ขึ้น ฉากในละครนะปูกินข้าวเหมือนกินจริงแต่ก็กินจริงนะ มีบ้านกาแฟส้มแล้วค่ะคืออะไรเอ่ยคืออะไรอะ รู้ยังว่ามีบ้านกาแฟส้มคืออะไรคะบ้านกาแฟส้มคืออะไร ทำไมตอนหลังแต่งงานสลับคู่คืออะไรนะคะ คลอดเมื่อไหร่คลอด เดือนหน้าจ้ะ อ๋อบ้านคู่มีน้ำฟ้าเอาเหรอ อ๋อกาแฟส้ม คือแสดงว่าได้ดูเปิดกองใช่ไหมเปิดกองวิก3ใช่ เหมือนไหมทุกคนเขาคือกาแฟส้มไหมสำหรับพวกเรา เหมือนเนาะ มันคือจริงๆปัทวีอ่ะเป็นคนที่น่าสงสารนะแล้วก็เป็นบทสำหรับมีนที่เล่นยากเพราะว่ามันจะต้องเก็บความรู้สึกแต่มันก็ต้องแสดงออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันต้องหาความพอดีในการเล่นอ่ะคือทุกตัวละคร มันค่อนข้างโตกว่าตัวจริงของนักแสดง ของทั้งริวแล้วก็มีนด้วย นับดาว ทุกคนส่งดอกกุหลาบให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูซิว่าบ้านกาแฟส้มวันนี้เราเริ่มติดเทรนด์กันตอน 20:15 นะคะละครเราจะมา 20:24 เมื่อวานเรตติ้ง 2.7 แล้ว แล้วก็ยอดวิวออนไลน์อ่ะตั้ง 101,007K อ่ะวันนี้เอาให้แสนทะลุเลยนะตั้งแต่เริ่มละครนะคะชอบเรื่องนี้มากดีใจมากเลย แต่สงสัยวันนี้คนดูน่าจะไม่ถึงพันแน่เลยงั้นเราตอบคำถามเลยดีกว่ามีคนขัดใจไม่ชอบทรงผมของเร็ว ซึ่งอันนั้นน่ะคือถูกต้องแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วอะ ทุกอย่างอะที่ตัวกิมหันทำไม่ว่าจะเป็นทรงผมหรือการใส่ ต่างหูอะไรใดๆก็ตามอะ มันคือทำเพื่อให้ดูขัดใจ เพราะว่าเขาอะจะทำทุกอย่างที่รู้สึกว่าจะขัดใจพ่ออะนึกออกไหม ดังนั้นอะการที่ทุกคนขัดใจทรงผมเนี้ยคือถูกต้อง แต่จริงๆแล้วอะเราดีไซน์กันมาแบบ จริงๆถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีเยอะๆอะ อันนี้เป็นทรง